สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่จะมาสอนเทคนิคการเข้าทำกำไรในตลาด IQ Option นะคะ หลังจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสอนการทำกำไรโดยการเข้าโดยใช้ SMA หรือว่าเส้น Bollinger Band นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาสอนการทำกำไรโดยการใช้ตัว MACD แล้วก็ตัว AO นะคะ ก็ลองดูออเดอร์นี้ก่อนนะคะเนี่ย การเข้าทำกำไรแบบ คร่าวๆแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะในการเข้า ออเดอร์นะคะ ก็ ชนะมาแล้วนะคะวิธีการตั้งค่านะคะก่อนอื่นเนี่ยก็จะไปลบก่อนนะคะ สำหรับตอนแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาในหน้านี้นะเราก็มาทำการเลือกคู่เงินนะคะที่เราจะทำการเล่นแล้วก็ เปลี่ยนเป็น Candlestick นะคะแล้วก็เราจะใช้ Time Frame ในการเข้าออเดอร์ที่ 2 นาทีนะคะแล้วก็ มาตั้งตัว Indicator นะคะเราจะใช้ตัว AO นะคะ ตั้งค่าตามนี้เลยนะคะ34 กับ 5 นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว MACD นะคะก็ตั้งค่าตามนี้เลย 12 26 แล้วก็ 9 นะคะส่วนวิธีการเข้าออเดอร์นะคะเราก็จะมาดูตัว AO นะคะว่าตอนนี้มันเป็นสีแดงก็แสดงว่ามันเป็นเทรนขาลงนะคะแล้วก็ตัว MACD เนี่ยก็เป็นสีแดงก็แสดงว่ายืนยันว่ามันเป็นขาลงนะคะหลังจากที่เราดู2ตัวนี้แล้วว่ามันเป็นขาลงนะคะเราก็จะเข้าทำการ ออเดอร์ตอนไหนก็คือ ตอนที่แท่งเทียนนะคะอย่างตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันขึ้นมา เป็นสีเขียว แท่งที่สูงสุดเนี่ยเราก็จะทำการ sell อย่างนี้เลยนะคะจะทำการกด sell เลย ก็คือหมายถึงว่า เข้าออเดอร์ตรงที่แท่งเทียนมาถึงจุดสูงสุดเนี่ยเราก็จะทำการ put ลงมานะคะ เทคนิคนี้นี่ก็ไม่ยากเลยนะคะเราก็อาจจะดูที่มันเป็น เทรนขาขึ้นหรือว่าเทรนขาลงจริงๆ นะก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์นะคะแล้วเราจะเข้าอีกทีก็คือรอให้มันขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนี้อีกทีแล้วเราก็จะทำการ sell นะคะ หรือบางทีเนี่ยเราก็จะทำการพุทตรงนี้ก็ได้ แต่คือเราก็อาจจะเสียเปรียบเวลาแท่งกราฟมันกลับตัวนะคะ เราก็ซื้อในจุดที่เราคิดว่าเราได้เปรียบ ตลาดมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็กดเซล เพราะว่าอีตัวแท่งเทียนนะคะ มันมีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นสีเขียวได้นะ เราก็ต้อง เลือกหรือว่าหาจังหวะที่เรา ได้เปรียบมากที่สุดนะคะ แล้วก็เราก็ทำการพุทลงมา เนี่ยถ้าเราเข้าในจุดที่เสียเปรียบเนี่ย เราก็ นี่ก็ทำการเลย อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึก ในเดโมดูกันนะคะ ก็ คิดว่าเป็นวิธีหนึ่งนะที่เข้าแล้วส่วนใหญ่ก็จะ ได้เปรียบนะคะในการเข้าทำกำไรนะคะ ถ้าสมมติว่ามัน แท่งเทียนเนี่ยมันเริ่ม หดตัวสั้นลงนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็น คู่เงินสกุลอื่นนะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนในการเข้าทำออเดอร์นะคะ อย่างเมื่อกี้นี่ก็อาจเสียไปนิดนึง อย่างตัวนี้นะคะที่ไม่เข้าทำเพราะว่าไอตัว AO เนี่ย ยืนยันแนวโน้มว่าเป็นสีเขียว แล้วก็ MACD เนี่ยมันมีสีแดงลงมาเนี่ย ก็แสดงว่ามันยังไม่สอดคล้องกัน เราก็จะไม่ทำการเข้าออเดอร์นะคะ เราก็จะดูทั้งสองเนี่ย ไปในแนวเดียวกัน เราถึงจะทำเข้าออเดอร์ ตอนนี้เดี๋ยวรอให้มันย่อขึ้นมา เราก็จะทำการกด sell นะคะ ทำการ put หรือว่า sell นี่เอง นี่เราก็ทำการ put ได้เลย ดูให้ AO นะคะ AO กับ MACD เนี่ยสัมพันธ์กัน ถ้าสมมติว่า AO เป็นสีเขียวหรือว่า MACD เป็นสีแดง เราก็จะไม่ซื้อเพราะว่า มัน ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเนี้ย อย่างถ้าตอนนี้ อย่างแท่เมื่อกี้นี่เราจะไม่เข้าทำการซื้อเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ AO ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ เราก็น่าจะได้เปรียบเนี่ยค่ะ มันสัมพันธ์กันแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะถึง เพราะว่าเราเลือกในจุดที่เข้าทำออเดอร์ที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็จะไม่ มีทางเสียแน่นอน ส่วนสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้ทำการสมัคร IQ Option นะคะ ก็จะมีลิงก์การสมัครไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ลองเข้าไปทำการเทรด demo หรือว่าจะฝากเงินจริงก็ได้แต่ยังไม่แนะนำให้ไปเทรดเงินจริงนะคะ ก็ลองไปฝึก demo ให้มันคุ้นชินก่อน ในการเข้าทำกำไรนะคะแล้วเราค่อย ทำการเทรดเงินจริงนะคะ อันนี้ก็รอให้มันย่อขึ้นมาข้างบน คิดว่าถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วเนี่ย เราค่อยทำการกดพุทนะคะ ถ้าแบบนี้ถ้าเราเล่นเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่อาจจะเสียออเดอร์ได้ เพราะว่า กราฟมันอาจจะเด้งขึ้นไปสูงกว่าออเดอร์ที่เราเปิดนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการเข้าทำออเดอร์นะคะ อันนี้ก็เหมือนการฝึก จิตของเรา เราเล่น ตัว IQ Option เนี่ย เราต้องรู้จักการรอให้ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ทำการกด sell ก็ได้ เพราะว่าเห็นว่ามันมีตัวสีเขียวขึ้นมาละ อย่างเนี้ย เราก็ทำการกด put ได้เลย ถ้าสมมติว่ามันขึ้นมาสีเขียวขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย เราก็ทำการกด put อีกก็ได้ แต่อย่างตอนนี้มันเริ่มเป็นสีแดงแล้วค่ะ อันนี้ก็เปิดไปอีกออเดอร์หนึ่ง การเทรดจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจกลไกของตลาดนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการฝึก ใช้สมาธิแล้วก็การตั้งสมาธิ นะได้มาแล้ว เนี่ยค่ะวันนี้ก็มีเทคนิค มาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ลองเอาไป ฝึกใช้ แล้วก็ฝึก ในการเข้าออเดอร์ดู เราก็อย่างที่บอกนะคะ เราก็ต้อง เลือกในจุดที่เราคิดว่าเราได้เปรียบตลาดที่สุดนะคะ ก็ลองเอาไปฝึกดูวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม หรือว่าใครอยากจะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ ก็ เราก็ยินดีเนาะแล้วก็ มาเทรดมาแบ่งกัน มาแบ่งปันกันอยากให้ได้เงินในตลาด IQ Option กันเยอะๆนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจนะคะยังไงก็ติดตามทริปหน้านะคะ ก็จะมี เทคนิคดีๆ มาแบ่งปัน ในการเทรดเข้าทำกำไรตลาด IQ Option วันนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ